จุรินทร์ดีเดย์จ่ายส่วนต่างประกันรายได้ช่วยชาวนาแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำไร่ละ 1,000 บาทจ่ายแน่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ by chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายจุรินทร์แจงยิบมาตรการช่วยชาวนาแจงกลางสภาเขียนมาตรการช่วยชาวนาพ้นปัญหาราคาข้าวตกต่ำยันนโยบายประกันรายได้ตอบโจทย์ดีเดย์จ่ายส่วนต่าง 16 พฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 63 ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตอบกระทู้ถามสดของนาย มานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยเกี่ยวกับปัญหาราคาข้าวตกต่ำว่า ในปีการผลิตที่ผ่านมาเป็นยุคหนึ่งในรอบ 10 ปีที่ราคาข้าวสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึงเกวียนละ 10,000 บาทสำหรับข้าวเปลือกเจ้าและหลายมาตรการของรัฐบาลประกอบกับกลไกตลาดในช่วงเวลานั้นแต่สำหรับภาพรวมผลผลิตปี 2563 มากกว่าปีที่แล้วร้อยละ 6 และช่วงนี้ที่ราคาข้าวอ่อนลงเนื่องจากเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมของทุกปีผลผลิตข้าวจะออกมากและจะมีผลกระทบเช่นนี้ทุกปีประกอบกับโรงสีได้ซื้อข้าวเก่าเก็บไว้ในราคาสูงและยังไม่สามารถระบายออกได้ แล้วก็ขาดสภาพคล่องรัฐบาล จึงจะออกหลายมาตรการเพื่อช่วยดึงราคาในตลาดนั่นเอง นายจุรินทร์ยังกล่าวอีกว่าสัปดาห์นี้กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในจะเชิญธนาคารพาณิชย์และแบงก์ชาติมาหารือมาตรการผ่อนคลายกฎระเบียบในการปล่อยสินเชื่อให้กับโรงสีเพื่อเร่งรับซื้อข้าวจากเกษตรกรแต่ไม่ว่าพืชเกษตรตัวใดใน5ตัวข้าวมันสำปะหลังยางพาราปาล์มน้ำมันและข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ถ้าราคาลดลงมาจากรายได้ที่ประกันไว้รัฐบาลยังมีนโยบายประกันรายได้เกษตรกรเป็นตัวช่วยสำคัญที่ช่วยให้ชาวนาผู้ปลูกข้าวมีรายได้ตามรายได้ที่ประกันไว้ โดยคณะอนุกรรมการได้เคาะเงินส่วนต่างเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการจ่ายเงินงวดแรกวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 นี้จะช่วยให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและชนิด รับเงิน ส่วนต่างสูงสุด นั่นเอง นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยังกล่าวด้วยว่านอกจากนี้รัฐบาลมีเงินค่าพัฒนาคุณภาพข้าวไร่ละ 1,000 บาทครอบครัวละไม่เกิน 20 ไร่จะได้รับครัวเรือนละไม่เกิน 20,000 บาทเพื่อช่วยลดปัญหารายได้ลดลงถ้าอยู่ในช่วงที่ราคาข้าวตกต่ำส่วนมาตรการระยะยาวรัฐบาลยังให้ความสำคัญกับการเข้าไปดูแลเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยใช้ยุทธศาสตร์ข้าวไทย 5 ปีตั้งแต่ปี 63 ถึง 67 โดยกำหนดให้ชัดเจนกว่าใน 5 ปีเราจะทำให้ไทยเป็นผู้นำการผลิตการตลาดข้าวและผลิตภัณฑ์ข้าวคุณภาพของโลกเป็นต้นนั่นเองนะครับ สำหรับ ใน คลิปนี้นะครับก็ นายจุรินทร์แจ้งต่อรัฐสภานะครับแจ้งต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับถึงมาตรการ โครงการประกันรายได้ที่ทางภาครัฐออกมา ในช่วงนี้เพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องชาวนาและแก้ไขปัญหาราคาข้าว ที่ตกต่ำในช่วงนี้นะครับยังปรึกษาหารือกับแบงก์ชาติ และแบงก์พาณิชย์ต่างๆนะครับเพื่อผ่อนคลายผ่อนปลนให้กับโรงสีในการ กู้ และการส่งนะครับสำหรับ ในครั้งนี้ก็หวังว่าโรงสีจะรับซื้อข้าว จากชาวนาในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับมาตรการที่ทางภาครัฐออกมาในช่วงนี้นะครับก็ถือว่า เป็น การันตีจาก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะครับ ที่ออกมาการันตีแล้วนะครับระหว่างไร่ละ 1,000 บาทได้อย่างแน่นอนนะครับจ่ายแน่นอนนะครับสำหรับไร่ละ 1,000 บาทครอบครัวละไม่เกิน 20,000 บาทนั่นเองนะครับและโครงการประกันรายได้ที่ทางภาครัฐออกมานะครับก็จะจ่ายชดเชยส่วนต่างให้ ในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นี้นะครับก็ถือเป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับที่บสนนำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บสนด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ